จบกันไปแล้วนะคะกับกิจกรรม สตรีมไฮไลท์ ครั้งที่ สอง ค่ะ สนับสนุนโดย iCafe Tournament และ Corsair ค่ะ โดยผู้ที่ส่งคลิปเข้ามาร่วมกิจกรรมนะคะ ได้ถูกใจ Skip Cutscene มากที่สุด รับไปเลยค่ะ หูฟังจาก Corsair รุ่น เอช เอส สามสิบห้า ค่ะ และผู้โชคดีในกิจกรรมนี้ก็คือ
เข้าเลยเหรอ
มันมันโลอ่ะ
ไม่ทันแล้ว
ระวังนะ
ตัวนั้นไม่โล
เฮ้ย เฮ้ย
เอ๊
แปลก
เฮ้ย
เฮ้ยกดไปเห็นพอดีเลย
บราว
บอลมันไปไม่ถึงเพื่อน
โอเคโอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ใจไปแล้วนะ
มีกันบ้างอ่ะไม่เป็นไรหรอก
เฮ้ย
เฮ้ยไอ้เหี้ย
ผมเป็นไงอ่ะ
โอ้โห โดนเสกเป็นแมว
อย่างดีที่รอด
เอาอีเลียเอาอีเลีย สวยอยู่
ไปไหนอ่ะไปไหนอ่ะ
ตายแกมตายแล้วน่ะ
เอาเอา
ไม่เอานะ
เอา
ไม่เอานะ ไม่ดีนะ
เอาเอา ทำไมเรานี่นี่เคาะจนตายอ่ะชิบหายนักสู้ผู้ยิ่งใหญ่
เกือบแล้วนะ
เกือบจริง
แบบสุดชีวิต ต้น
เอ้ยทำไมตรงกลางมันโบเพราะโบเฉยแต่นี่ในตรงกลางเขียนว่า ที วัน สวย โบเฉย
ซื้อของ
Run. อุ้ยยันตีเลยว่ะ
เฮ้ยไม่ลง
เชี่ย
เนี่ย
เฮ้ยมันเอาบอลลอนมานะ
มีใครเช็คได้ไหมโดเช็คได้ไหม
เอาจริงเอาจริงเอาจริงมามามา กูมีอันติกูมีอันติ
ใจเย็นใจเย็นมันมีแค่นี้
เอานะกูเข้านะ
กูโดนชาโก้ตีอยู่นะชาโก้ยังไม่ตายนะ
เฮ้ยต้นต้น teleport ไปได้ปะต้น teleport ไปได้ปะ ต้น teleport เลย teleport เลย เอ็นเลยเอ็นเลยต้นเอ็นเลย
เจอคอม
เอาวะวันนี้ง่ายวะโด
ง่ายนะ บอกง่าย
ถามเป็นต้นถามเป็นต้นก่อนง่ายป่ะ
ไอ้เหี้ย
ขอแสดงความยินดีกับผู้ที่ได้รับหูฟังจาก Corsair นะคะ รอติดต่อทาง inbox จากนุชได้เลยค่ะ กิจกรรมนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้เลยถ้าขาดผู้สนับสนุนใจดีอย่าง iCafe Tournament Corsair และผู้เข้าร่วมกิจกรรมทุกคนค่ะ Skip Cutscene ขอขอบคุณทุกคนด้วยนะคะสำหรับกิจกรรมในครั้งต่อไปนะคะ จะเป็นยังไงเมื่อไหร่นะคะ สามารถติดตามได้ทาง Facebook Page ช่อง Skip Cutscene ได้เลยค่ะ Happy Streaming ค่ะ